ประมาณ พรุ่งนี้เราต้องออก ให้ก่อนประมาณ9 โมงอ่ะเพราะว่ากูไม่แน่ใจว่าฝนมันจะตกหรือเปล่า เพราะว่าตอนบ่ายที่ เชียงใหม่ฝนตกแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเราจะโดนฝนตอนไหนช่วงไหนอังกฤษกับปออ่ะพรุ่งนี้ต้องบอกมันให้มาตอนเช้าอ่ะเออ
เพื่อนอีกสองคน
บรรยากาศเช้าวันนี้นะครับ ก็ฝนตก ปรอยๆ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาซื้อเสื้อกันฝน ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆเราที่ อาเขตนะครับผม
เอา กำลังจะโทรหา กำลังจะโทรหา
เอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อันนี้สองคนเหรอ
สองคน
ก็บอกเอาไปจริง
กูจะให้พวกมึงนำทางนะ
กูเนี่ย
นี่สองคนดู GPS ไง
ได้ได้ได้
ฉ่ำกันเลยทีเดียว ไปไหมไปดอยอินทนนท์ไหม ไปดอย
นะ
จะแวะอีกเหรอ
ทางผ่านป่ะ
ยังไง
ไม่มันเป็นทางผ่านหรือเปล่า
ถ้าทางผ่านก็ไป
นี่ครับอาการของคนถูกผึ้งต่อย
ขับรถมาแล้ว ขับอยู่ดีๆ แล้วมันก็หล่นใส่แล้วมันก็
แล้วก็ต่อย
แล้วก็ต่อย
กูว่าดวงสวยจริง
แล้วก็ไม่เจ็บ
ผึ้งต่อย
มันต่อยนานยัง
ๆผึ้งต่อยเออผึ้งต่อย
ผึ้งต่อย
<laughs>
ไม่นานยัง
ผึ้งต่อยไง
นานยังก็เพิ่งต่อย
<laughs>
อันนี้ก็โดนต่อยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ เหรอ
ต่อยที่ฟัน
ไป
ไปไหน
อันนี้
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
จะไปไหน น้ำตก
ไม่รู้
น้ำตก
อะไรนะว่าอะไรนะ
น้ำตกไหนเจ้าที่
จำชื่อไม่ได้
วชิรธาน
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 เมื่อกี้เห็นขับผ่านแบบ น้ำเยอะมาก
เออ
ใช่
น้ำเยอะมาก
สวย วิวสวยมากเลย
ไม่ได้ปลดปล่อยนะ
เออ
ไหนก็พูดไปเรื่อยแล้ว โอ้ สุดยอดมาก คือรู้สึกว่า เราทำงานกันมา ทั้งปี ได้รับ energy จากธรรมชาติแบบนี้ก็รู้สึกแบบ มัน happy แล้วก็ มีความสุขใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
พอเติมพลังกับธรรมชาติแล้วก็จะได้มีแรงไปทำงานต่อ
มี ไปทำงานต่อ
ตั้งแต่ที่เราออกทริปกันมา นี่เป็นครั้งแรก ที่ ได้เห็นน้ำตกจริงๆ
แล้วก็ได้
ที่มีน้ำจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา
แล้วก็เปียกจริง
ก็เปียกจริงๆ ไม่เคยได้เห็นน้ำเลย
น้ำเยอะใช่ไหม น้ำตกน้ำเยอะ เพราะว่า
ๆใช่
<laughs> ฝนตกไง
เพราะว่าฝนตกเยอะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะน้ำเลยเยอะหน่อย โอเค เดี๋ยวเรา
เพื่อนเลยเสื้อกู
อ๋อถ้าหน้าฝนแล้วน้ำน้อยมันไม่ใช่
ออกเดินทางกันต่อ
สุดยอดเลย คือหมอกหนามากแทบมองไม่เห็นทางตอนนี้ ไม่เจอกันกี่ปีนะ5 ปี
5 ปี5 ปี
5 ปีไม่เจอกันเลย
ก็กูเจอพวก
ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
มึงล่าสุดใช่
เราไม่เจอเหมือน
แล้วเจอบอกแล้วนะ
ไม่กูเจอพวกมึงล่าสุด
มันเพิ่งเจอเลย
รับปริญญาเออรับปริญญาแค่4
ก็งานรับปริญญา
ปีไม่ใช่เหรอ
โอ้4-5 ปีแล้วนานแล้วนะ
4 ปี4 ปี5 ปีแล้วดิก็กูทำงานที่ระยองมา3
ว่านานแล้วเรา
ปีแล้วนะ
เราก็จบมาก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายมีภาระหน้าที่ต้องไปทำ
เออ ใช่
อืมเออ
มันก็ แต่ละคนเนาะมันก็มีทางเดินชีวิตของตัวเองแค่นั้นเอง
อืม
มีเวลาก็มาเจอกันแค่นั้น
อืม สำคัญคือเรื่องเวลานี่แหละ
อืมมีเวลาก็มาเจอกันมาสนุก
เนี่ย
สนานกันหน่อย
การเดินทาง
ครั้งเนี้ย คือป๋อมาครั้งแรกปะ ที่แบบเดินทาง
เออครั้งแรกไหม
ออกมาข้างนอกแบบไกลๆอย่างเงี้ย
เป็นครั้งแรกไหม
อ๋อ
ขับรถเองด้วย
ที่
ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกของตัวเอง
โอ้
เนี่ยอยู่ระยองอ่ะมีกลุ่มอยู่แล้ว
อ๋อมีกลุ่มอยู่
อ๋อเป็น
ใช่มีกลุ่ม
แล้วใช่ไหม
กลุ่ม
ของโรงงานกลุ่มพี่ๆโรงงาน
อ๋อที่
เป็น
เขา
เขาเที่ยวแบบทริปอย่างนี้เหรอ
ไป กันแบบไหนอะขับรถเอง
ใช่เขาก็ ขับบิ๊กไบค์พวกนี้ไปเที่ยวกัน
อ๋อ
ใช่
แล้วมึงขับอะไร
มังกี้125
เออไม่ขับมาจากนั่นเลย
เออไม่ขับ
โอ้ไก่พวก
ขับมาจากระยอง
900 กิโล
อะไร สูดกลิ่นอายธรรมชาติ เขาเรียกขับสารพิษ ของงานที่แบบเป็น toxic ออกไป ตอนแรกก็กังวลเรื่องพยากรณ์อากาศพายุ แต่ก็โอเคมาแบบนี้ก็
7%
ถือว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ตก อากาศก็ดี
พยากรณ์ไทยเชื่อถือไม่ค่อยได้เนาะ กูว่าชอบ Roadtrip นะ คือกูมองแค่ว่าแบบ แบบตัวกูเองก็ไม่ได้รักความสะดวกสบายขนาดนั้น กูคิดว่าเฮ้ยการขับรถเนี่ย มันทำให้เราได้รับบรรยากาศ ได้รับ
อืม
แบบวิวรอบด้าน อย่างเช่นขับรถยนต์เนี่ยมึงก็ไม่ได้มองด้านข้างหรอกใช่ไหมมันมองไม่ได้
คือไอ้ผู้โดยสารแม่งหลับ
เออ
อืม
มันมองได้แต่ด้านหน้ามองได้แต่ทาง แต่ว่าถ้าเป็น
ไอ้นี่ก็หลับนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็หลับนี่
<laughs>
หลับเหนื่อยไงเดินทางหลายวัน
เออ แต่ว่าถ้าเป็นการขับมอเตอร์ไซค์เงี้ยขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวก็คือเรามองได้นู่นน่ะ180องศาเลยอ่ะเออ
อืม
มันรู้สึกว่าเฮ้ยรอบด้านเรามีอะไรเยอะแยะเลยในหากเราลองใช้เวลาสักนิด แบบจดจ่อกับสิ่งรอบข้างเออ
อืม
เวลา
จะ2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้อาบน้ำ เลยเดินทางอย่างเดียวเลย
วันนี้อากาศเย็นนะนี่ เพราะถือว่าอากาศเย็นนะ
วันนี้อากาศดี
ดีแต่ฝนไม่ตกตอนเรามาถึงก็ ดี
เดี๋ยวเราจะแยกย้ายไปหาอาบน้ำแล้วก็ใครจะอยู่ต่อก็อยู่ใครจะนอนก็
ดี
อืม
นอนนะ
คุณพูดเหมือนแบบครูลูกเสือ
<laughs>
ผมนี่ตื่นมาแต่เช้า มาถ่ายหมอกปรากฏว่า หมอกอยู่ไกลโพ้น ไกลมาก
อืมนั่นไง
ตั้งกล้องไว้เลยพอมาดูทีหลัง ไกลมาก <laughs> มองแทบไม่เห็นเลย
มันมีหมอกแต่ว่ามันเป็นภูเขาค่อนข้างสลับซับซ้อนแล้วมันไหลมาไม่ได้มันก็เลยอยู่แต่มันก็ยังพอเห็นด้วย
อืม
ตกนะถ้าเมื่อคืนฝนตกนะโอกาสที่จะเกิดหมอกเมื่อเช้าก็มี
เออมีอยู่มีอยู่
แต่ว่า อุตส่าห์เตรียม ผ้าใบมากันฝนแล้ว
<laughs> ฝนไม่ตก
ไม่ตกเลยแต่ว่าอากาศเย็น
น้ำค้างก็ไม่มีด้วย
น้ำค้างก็ไม่มี
<laughs> ฝนไม่ตก
ไปเราเก็บของ
เราเออ
กลับ
กลับ
บรรยากาศตอนเช้าโคตรดีอะใช่ไหมปอ
ใช่ก็จริงจ้ะ
วิวอลังการมากตรงนี้
สวยมากนะ
เพื่อนกับการเดินทางนี่มันก็จริงๆมันก็สำคัญนะ การเดินทางคนเดียว มันก็สนุกแต่ถ้ามีเพื่อนมันก็สนุกยิ่งกว่า แล้วยิ่งมีเพื่อนที่สไตล์เดียวกันด้วยมันก็ค่อนข้างทำให้การเดินทางสนุกและเข้มข้น สำหรับผมนะ เพื่อนเดินทางเนี่ย สำคัญมาก